ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก วิสาเกมมิ่งบริการจำหน่ายบัตร พี เอส เอ็น มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งแสน คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
<laughs> เปิดมาก็เหี้ยเลย คงผมผมให้ผมเดานะผมเดาว่าน่าจะไม่ได้ใช้และเลวานยุคนี้แต่ก็ แต่ก็ถือว่าโอเคนะอย่างน้อยก็ยังได้ครับอย่างน้อยก็ยังได้โรเบิร์ตเลวานเฮ้ยมึงมาใบที่สองอาจจะเป็นคน rate ดีก็ได้นะ อาจจะเป็น rate ดีก็ได้นะครับเบอร์เก้านะเบอร์เก้า อาจจะเป็นคน rate ดีก็ได้นะ สิทธิ์ชัยเลือกกี่ใบแตกทุกใบเลยนะครับ อาจจะเป็นคน rate ดีก็ได้นะใบที่สองมาแล้วอ่ะ บะหมี่ยอง เดี๋ยวเลวานมาเดี๋ยวมึงไม่มีที่อยู่แล้ววะ <laughs> ทำไมใจร้ายกับฉัน พี่ตู้มังงะ มีอีกไหม มีอีกไหม ซื้อเลยไหมซื้อเลยก็ได้ครับซื้อเลย เดปาย เมสซี่ไม่ติด Team of the Season ควยไม่ติด ที เอส Ultimate เฮียได้เมสซี่ แต่ไม่ติด ที เอส Ultimate ไอสัตว์เอ้ย หลุดจากการ์ดส้มไปแล้วด้วยนะไม่งั้นต้องได้การ์ดส้มไปแล้วครับ โซเลสก็ไม่ติดว่ะ โซเลสไม่ติดเหรอ ที เอส คอมมู เรียสเบา เซ อาร์ พี พี ได้ครับได้ได้ได้จัดมาเลยพรรษา อารมณ์ไหนวะเนี่ยเป็นเรื่อง ซี อาร์ พี พี มาเนี่ย แชร์มาได้เลยครับ สันโช ถ้ามีเนมาอีกตัวก็ดีเลย มาโอ้โหบายเฮียบาย เห็นแสงสีฟ้าแล้วเฮียได้บายครับ ซื้อ ดี อาร์ ที เอส แรมโรเมโลผมว่าไม่ค่อยต่างกันมากครับโรเมโลได้เร็วกว่า ดี อาร์ ได้ฉลาดกว่า ไม่ค่อยต่างกันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เฮ้ยบูหยาสกี้เฮีย คูริขายเลยครับไม่ใช้ขายเลย ขอสติ โทเค็นมาครบยังไม่รู้ครับ เอ้ยลูเบนดีอาร์ต โห เอาจริงๆนะถือว่า rate ดีนะครับเนี่ยได้ ที เอส มาสี่ใบได้เลวานมาตัวหนึ่ง โมเอ็มตี้ถือว่าเป็นคนที่ rate ดีนะครับไปอีกห้าใบไป ถือว่า rate ดีนะ สกีเนียกับดีอาร์สกีเนียครับ สามสิบซองผมไม่มีการ์ดสีเลยเหรอพี่เองเป็นคน rate ไม่ดีไงธีรพงศ์เหมือนที่อย่างที่พี่บอกเลยปะคือ rate ดีของแต่ละคนแม่งไม่เท่ากันเลย บางคนแม่ง rate ดีบางคนแม่ง rate ไม่ดี เป็นที่คนใช่ใช่ คาซิเวลาคาซิวิงกลับมาไหมพี่อาจจะนิดหน่อยแหละมั้งครับ ยี่สิบเจ็ดซองเตโอมาช่วยซองสุดท้าย โตนาลี่ครับ นักเตะซ้ำลงดีมาเรียไม่ก็ไอคอนครับ โอเคโอเคถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคถือว่าโอเค ขอเป็นคน rate ดี เฮ้ยซอมเมอร์ เฮียผมจะเป็นคน rate ไม่ดีเหรอวะ ผมขอเป็นคน rate ดีหน่อยดิห้าสิบซองเลยนะเว้ย ดูทรงแล้วน่าจะจืด ขอเป็นคน rate ดีหน่อย จืดแน่ๆ จืดแน่ๆ โอ้โห ผมว่าจืดว่ะ โอ้โห จืดว่ะ โอ้โห กูยังไม่เห็น พี เอ็น สักตัวเลยกี่ซองแล้วเนี่ย สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าซอง แปดซอง ใบที่เก้าครับ โอ้โห ใบที่สิบครับ โอ้โห โอ้ โอ้โห ซาร่าหน้าเป้าได้ครับ โห <laughs> เละ ดูทรงรู้แล้ว เละ จืด โอ้โห โอ้โห เฮียจริงดิ เฮ้ย สิบสี่ใบ กูจะไม่ได้สีฟ้าแม้แต่ลีก เอ็ม แอล เอส เลยเหรอ โอ้โห สิบห้าใบ ใบที่สิบหกครับ โอ้โห เฮี้ยจริง ใบที่สิบเจ็ดครับ เฮี้ยจริง ใบที่สิบแปดครับ โอเค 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 เอาวินิมาด้วย เอาวินิมาลิงก์หน่อย เอาวินิมาลิงก์หน่อย วินิมาลิงก์ เอาวินิมาลิงก์หน่อย วินิ เอาวินิมาลิงก์หน่อย วินิมาลิงก์หน่อย ไปที่สิบเก้าครับ วินิมาลิงก์หน่อย ไปที่ยี่สิบครับผม เฮียแต่ว่าไอ้เฮีย rate แม่งโคตรต่ำเลยนะ rate ต่ำมากมึงดูแต่ละตัวดิ ไอ้เฮีย <laughs> rate ต่ำมากไอ้เฮียกูแทบไม่มี fodder ไปทำดิมาเรียเลยสัส ไปที่ยี่สิบเอ็ดครับ โอเคกูพูดถึงดิมาเรียได้ดิมาเรีย ผมแม่งแทบไม่มี fodder ไปทำเอ็มบัปเป้เลยว่ะผมไม่มี fodder ไปทำเอ็มบัปเป้เลย เว้ย ไปที่เท่าไหร่แล้ววะ สี่ สิบสอง ยี่สิบแปดยี่สิบแปด ยี่สิบสามครับไป ยี่สิบสามจะครึ่งทางแล้ว เพิ่งได้ ที เอส มาเตียวตัวเดียวนะเนี่ย ยี่สิบสี่ คือถ้าหมดเนี่ยเราได้มดดิดตัวเดียวเจ๊งนะเว้ยผมบอกเลยว่าเจ๊งครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โหทำไมมัน ไอ้เหี้ย ขอ ที เอส เอ็ม แอล เอส ก็ได้นะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดครับผม ยี่สิบแปด โอ้โห ยี่สิบเก้าครับ สามสิบ สามสิบ รีดวงแป๊บ สามสิบเอ็ดครับ โอ้โห ไอสัตว์ สามสิบ ฝั่งนี้ว่ะสามสิบสอง สามสิบสาม โอ้ เฮีย สามสิบสี่ครับ สามสิบห้า โหเฮียซิมเบอร์แมนไอสัตว์ สามสิบหก โอ้โหไอสัตว์มาติดกันเลยนะเอาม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 า สามสิบเจ็ด มา สามแปด เออ โอ้โหไอสัตว์เหี้ยมากอันนี้ สามเก้า ขออีกสักตัว ขออีกสักตัวขออีกสักตัวเอ็มบัปเป้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด โอ้โห สี่สิบสอง โอ้โหบราโว สี่สิบสาม เจ็ดใบสุดท้ายครับ หกใบสุดท้ายครับ ห้าใบสุดท้ายครับ สี่ใบสุดท้ายครับ หมดโควต้าแล้วไอ้เฮียแม็กแมนออกกูหมดโควต้าแล้ว <laughs> หมดโควต้าแล้วไอสัตว์แม็กแมนออก โอ้โห โอเคหมดห้าสิบใบ ห้าสิบซอง ได้มดดิดมาตัวหนึ่งมดดิดสี่แสน
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม